เอ๊ะหรือว่าจะโสด ไม่สาวสวยขออยู่คนเดียวแล้วผู้เด็กคนนั้นล่ะแม่ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าม่ายสาวคนสวยนิวเคลียร์หรรษา move on จากพ่อของลูกไปคุยกับหนุ่มรุ่นน้องคนหนึ่ง ซึ่งอายุห่างกันถึงเจ็ดปีแม้สถานะยังไม่ใช่เฟ้น ต่างฝ่ายต่างศึกษาและคุยกับคนอื่นๆได้แต่ก็เห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย แต่ล่าสุดสาวนิวเคลียร์ทำแฟนๆเอะใจเมื่อเจ้าตัวได้โพสต์แคปชั่นชวนคิดผ่านไอจีว่า อยู่มันคนเดียวนี่แหละสบายใจสุด หลายคนตั้งข้อสงสัยหรือว่าความรักครั้งนี้จะไม่ได้ไปต่อแล้ว แต่ใดๆคุณแม่นิวเคลียร์ในวัย สามสิบสาม ปีนับวันยิ่งสวยยิ่งแซ่บจริงๆ เชื่อว่ามีหนุ่มอีกมากมายต่อคิวขายขนมจีบแน่นอน